ก็คงไม่ใช่แค่นครศรีธรรมราชเท่านั้นนะคะที่มีน้ำท่วมอยู่ตอนนี้หลายจังหวัดภาคใต้เองก็เผชิญกับน้ำท่วมหนักหลังจากที่ฝนหนักตกต่อเนื่องล่าสุดที่นราธิวาสและปัตตานีก็เผชิญกับน้ำท่วมแล้วหลายอำเภอนะคะที่อำเภอสายบุรีโรงพยาบาลสายบุรีก็ต้องอพยพผู้ป่วยหลังน้ำเริ่มเข้าท่วมตัวโรงพยาบาลค่ะ แพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลสายบุรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีช่วยกันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหลังมวลน้ำไหลเข้าพื้นที่โรงพยาบาลกระทบกับการให้บริการทางการแพทย์โดยเฉพาะหน่วยฟอกไตซึ่งจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลปัตตานี ทั้งนี้โรงพยาบาลแจ้งเตือนผู้ป่วยฟอกไตทุกคนรวมถึงผู้ที่มีนัดหมายให้เตรียมเปลี่ยนสถานที่รับบริการชั่วคราวพร้อมยืนยันจะติดตามและดูแลผู้ป่วยตลอดการเคลื่อนย้าย นอกจากอำเภอสายบุรีแล้วยังมีอำเภอกระเพาะและอำเภอทุ่งยางแดงที่ถูกน้ำท่วมเช่นกันตอนนี้จังหวัดแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงและพื้นที่ติดแม่น้ำสายบุรีให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน ที่นราธิวาสน้ำเข้าท่วมถนนสายเอเชียช่วงบ้านปาลุกาสามเมาะตำบลกายมาตีอำเภอบาเจาะแต่ว่ารถยังสัญจรได้นะคะเจ้าหน้าที่อบต.กายมาตีและตำรวจเข้าอำนวยความสะดวกและให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระวังส่วนในหมู่บ้านน้ำก็เริ่มเข้าท่วมชุมชนต่างๆแล้ว ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเกิดน้ำท่วมฉับพลันบริเวณซอยสองบ้านปลักธงเขตเทศบาลเมืองคอหงซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากอำเภอนาหม่อม น้ำเข้าท่วมชุมชนตั้งแต่ช่วงเช้าระดับน้ำเฉลี่ยสามสิบเซนติเมตรและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากยังมีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่ทำให้การระบายน้ำลงคลองปลักธงคลองรอหกและคลองอู่ตะเภาเป็นไปอย่างล่าช้า เทศบาลเมืองคอหงประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงให้ยกของขึ้นที่สูงและเตรียมพร้อมอพยพกรณีที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นมีการระดมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์แบบใกล้ชิดแล้วก็เตรียมรถบรรทุกสูงและเรือท้องแบนเพื่อใช้ในการเคลื่อนย้ายประชาชน ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานียังมีพื้นที่น้ำท่วมที่บ้านคชาธานตำบลท่าฉางอำเภอท่าฉางทำให้ถนนในหมู่บ้านถูกน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรเป็นระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตรที่รถไม่สามารถสัญจรได้ค่ะ บ้านเรือนประมาณร้อยครัวเรือนก็ถูกน้ำท่วมเช่นกันชาวบ้านต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำมาสองวันแล้วและคาดว่าต้องอยู่ในสภาพนี้อีกราวๆสามวันเพราะว่าจุดนี้เป็นพื้นที่รับน้ำก่อนจะระบายลงทะเลด้วย นายสุกิจมีพริ้งนายอำเภอท่าฉางบอกว่าพื้นที่ท่าฉางแบ่งเป็นสามโซนก็คือโซนภูเขาโซนราบลุ่มตอนกลางแล้วก็โซนริมฝั่งทะเลตอนนี้น้ำไหลมาถึงโซนสองแล้วรวมถึงโซนสามบางส่วนจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมา ทางด้านของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีสรุปสถานการณ์น้ำท่วมมีพื้นที่ประสบอุทกภัยเพิ่มเป็นแปดอำเภอจากฝนที่ตกหนักเพิ่มเติมในช่วงวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาแล้วก็มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้ว หกพันห้าร้อยสิบแปด ครัวเรือนค่ะ